สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี เจ เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับปกคลิปก็บอกอยู่นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้จะพูดถึงใครไปไม่ได้นอกจากคุณไข่น้องไข่มุกวรัตยาดีสมเลิศอดีตสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับแล้วก็ เรื่องที่จะพูดถึงคุณไข่ต่อไปนี้ก็อาจจะมาช้าไปสักหน่อยนะครับเพราะว่า อ่ะสิ่งที่น้องทำก็ทุกคนน่าจะทราบดีอยู่แล้วว่าเมื่อไม่กี่ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณไข่ได้จัดอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์หนึ่งขึ้นมานะครับก็คืองานแฟนมีตของคุณไข่ใน ฐานะที่น้องออกจากวงแล้วนะครับก็คือทำด้วยตัวเอง นั่นแหละนะครับทำแบบ ทำเองทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ในงานแฟนมีตในครั้งนั้นเนี่ยคุณไข่ก็ ร้องเพลงหนึ่งออกมานะครับก็คือเพลงรักของพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจซึ่งท่อนฮุกก็ มีเนื้อร้องมาแบบนี้นะครับก็คือ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร นะครับก็ เพลงท่อนนี้เนี่ยเพลงเพลงนี้เนี่ยคุณไข่ตั้งใจฝึกซ้อมมาอย่างดีเลยเพื่อ ร้องเป็นการขอบคุณ ความรักความหวังดีของแฟนคลับของน้องทุกคนที่มีต่อน้องนะครับแต่ว่า ถ้าจะว่าจริงๆแล้วเนี่ย จะว่าไปเราในฐานะแฟนคลับของน้องเองเนี่ยก็ควรจะร้องเพลงนี้ตอบแทนคุณไข่กลับเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า ชีวิตของคุณไข่ตลอดหกปีเต็มในฐานะ member ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เนี่ยรวมถึงเนี่ยจบออกการศึกษามาแล้วเนี่ย คุณไข่ทำทุกอย่างเพื่อแฟนคลับ ทุกคนจริงๆนะคือแบบ คุณไข่ทำอะไรมาเยอะมากอะคือผมเป็นคนที่ตามคุณไข่อยู่ยกคุณไข่ให้เป็นตรีเทพอะของผมอะผมก็จะรู้จะติดตามข้อมูลทุกอย่างแล้ว เห็นมาตลอดว่า คุณไข่ตั้งใจทำอะไรเพื่อแฟนคลับมากมายจริงๆนะครับอย่างแรกเลยก็เอาให้เห็นชัดๆกันก่อนเลยก็เรื่องของ การร้องการเต้นนะครับถ้าใครติดตามคุณไข่มาตั้งแต่ แรกเนี่ยที่เขาจะมีเซนไปมีอะไรให้ดูเนี่ยก็จะทราบดีใช่ไหมครับว่าคุณไข่เนี่ยไม่ใช่คนที่ ร้องเพลงเก่ง เต้นเก่ง มาก่อนนะครับแล้วก็เป็นคนที่ออกจะเงียบๆด้วยซ้ำนะครับเวลาอยู่ใน ในกลุ่ม member ด้วยกันเนี่ย ก็เหมือนเด็กหลังห้องที่ไม่ค่อยพูดไม่จาไม่ค่อยพูดค่อยจาไม่กล้าแสดงออกเรื่องการต้นร้องการเต้นก็แบบ ธรรมดาพื้นๆนะครับไม่ได้เก่งอะไรจน ครูติ๊กเนี่ยต้องเรียกมาคุยแหละต้องเรียกทุกคนมาคุยซึ่ง ครูติ๊กไม่ได้หมายถึงคนอื่นเลยหมายถึงคุณไข่นี่แหละว่า เอ่อถ้าครูไปต่างจังหวัดและกลับมาเนี่ยก็อยากเห็นการพัฒนาของ ของแต่ละคนให้มากขึ้นนะครับคุณไข่ก็ทราบดีว่า ตัวเองเนี่ยแหละครูติ๊กหมายถึงตัวเองเนี่ยแหละนะครับน้องก็ เต็มที่นะครับหลังจากนั้นน้องก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาตลอดเลย นะครับแล้วก็อย่างที่เราได้เห็นกันเนี่ยแหละครับว่า คุณไข่ ก็กลายเป็น member ที่ร้องเพลงได้เพราะมากๆนะเสียงใสกังวานมากๆเลยร้องเพลงเพราะจริงๆแล้วก็ในเรื่องของการเต้นก็ เต้นได้แข็งแรงมากๆด้วยอ่ะ คือเป็น member ที่น้องอายุแบบตัวนิดเดียวอ่ะแต่แบบโอ้เต้นเพลง หนักๆเพลงที่ต้องเต้นแข็งแรงได้หมดเลยริวงริเวอร์น้องก็เต้นได้หมดแล้วนะครับก็ถือว่า น้องพัฒนา ขีดความสามารถของตัวเองขึ้นมามากๆและถามว่า ใน การพัฒนาของน้องเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าเป็นการร้องการเต้นหรือ skill การวาไรตี้ต่างๆเนี่ยน้องทำไปเพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อพวกเราทุกคนเนี่ยแหละนะครับไม่ใช่เพื่อตัวเองเลยนะครับแต่เพื่อพวกเราจริงๆเพราะว่า น้องก็รู้ว่า มีแฟนคลับตามน้องอยู่เยอะแล้วก็อยากให้อยากเห็นน้องประสบความสำเร็จอยากเห็นน้องติดเซบัสึบ่อยๆอยากเห็นน้องมีงาน ได้ออกหน้าออกตา ตามงานต่างๆนะครับ คุณไข่ พัฒนา skill ทุกอย่างตรงนี้ก็ เพื่อให้แฟนคลับอย่างพวกเราได้ภูมิใจในตัวน้องเนี่ยแหละครับนี่ก็คือเรื่องแรกที่ผมเห็นเลยในชีวิตของคุณไข่ภายในวงนะครับหลังจากนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณไข่ อดทนแล้วก็พยายามมาตลอดอีกหนึ่งสิ่งเลยก็คือ คุณไข่เพื่อเพื่อพวกเราทุกคนด้วยนะก็คือ คุณไข่อดทนกับดราม่าต่างๆที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตมากๆนะครับ ทุกคนที่ติดตามวงมาตลอดน่าจะทราบกันดีนะครับว่าคุณไข่เนี่ย เป็น member ที่โดนดราม่าจากคนปากเสียปากหมาคนที่จิตใจแย่ๆเยอะมากๆนะครับเจอแบบแต่ละอย่างคืออะไรก็ไม่รู้อะที่แบบ โอ้ ฟังแล้วมันมันบั่นทอนจิตใจมากๆคุณไข่ก็เป็นเช่นนั้นแหละนะครับเจอดราม่าแต่ละเรื่องนี้ก็คือ ฉันทำอะไรผิดวะทำไมต้องมาทำอะไรกับฉันมากมายขนาดนี้แต่ สิ่งที่เราเห็นเลยก็คือคุณไข่ไม่เคยถอยหลังไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยปล่อยจอยไม่เคยคิดที่จะ หันหลัง และกลับไปเป็นคนปกติในช่วงที่สัญญายังมีอยู่ นะครับเพราะว่า คุณไข่รู้ว่ามีพวกเราทุกคนเนี่ยแหละ ที่คอยเป็นกำลังใจให้น้องคอย เป็นแรงผลักดันให้น้องและอยากเห็นคุณไข่ ยืนสู้อย่างเชิดหน้าชูตาต่อไปนะครับคุณไข่ก็ ยอมอดทนกับดราม่าทุกสิ่งเหล่านี้นะครับไม่เคยคิดจะตอบโต้ไม่เคยคิดจะ ทำอะไรนะครับก็คือ อ่ะด่ามาด่าไปฉันก็จะใช้ชีวิตชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนที่ครูปิ๋มบอกนั่นแหละยิ่งมีความสุขเท่าไหร่คนพวกนั้นก็จะยิ่งดิ้นตายไปเองนะครับคุณไข่ก็เชื่อแบบนั้นแหละแล้วก็ทำตัวเป็นปกติมาตลอดแล้วก็ทำให้แฟนคลับรู้สึกอุ่นใจมาตลอดนะครับก็คอยสร้างความสุขให้แก่แฟนคลับอยู่เสมอไม่ยอม หนีหายไปไหนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่คุณไข่อดทนมากๆแล้วก็ ที่คุณไข่อดทนมาขนาดนี้ก็ไม่ใช่เพราะใครนะครับก็เพราะว่า พวกเราเนี่ยแหละนะครับทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าคุณไข่ฐานะที่บ้านดีมากๆรวยมากๆนะครับคือน้องเนี่ย ถ้าน้องถอยจริงๆน้องถอดใจจริงๆอ่ะน้องมีเงินจ่ายค่ายกเลิกสัญญาอยู่แล้วล่ะกลับไปเป็นคนปกติมีความสุขกว่าเยอะแต่คุณไข่ก็ไม่ทำ นะครับเพราะว่า คุณไข่ทิ้งพวกเราไม่ได้จริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็ขอบคุณคุณไข่จริงๆที่ สู้มาจนถึง ทุกวันนี้นะครับแล้วก็มาเรื่องสุดท้ายที่ผมรู้สึกว่า คุณไข่ ทำให้พวกเรามาตลอดเลยก็คือการทำสิ่งดีๆให้แก่แฟนคลับในรูปแบบต่างๆนะครับอย่าง ในส่วนของทุกคนยังจำงานแฟนมีตมิมิกุโมะได้ใช่ไหมครับที่ จริงๆน้องแค่ร้องแค่เต้นมันมันก็พอแล้วอ่ะเราก็มีความสุข มากๆกับการร้องการเต้นบนเวทีของน้องแค่นั้นพอแล้วแต่ น้องรู้สึกว่ามันไม่พอ คือ น้องซ้อมเหนื่อยหนักมากแล้วน้องก็ยังเจียดเวลาไปทำขนมมาให้แบบ อ่าคนที่เสียเงินเข้าไปดูแฟนมีตมิมิกุโมะได้กินกันแล้ว ทำมาแล้วมันบังเอิญมันน้องคำนวณผิดมันไม่พอคนอ่ะ น้องก็ไม่ได้ปล่อยเฉยๆ ไปอ่ะแต่น้องก็แบบ กลับไปทำมาเพิ่มแล้วนัดวันมาแจกกันใหม่อย่างเงี้ยผมแบบโอ้โห หัวใจน้องทำด้วยอะไรอ่ะแบบ สุดจริงๆน้องใส่ใจแฟนคลับมากๆอ่ะน้องไม่ยอมให้แฟนคลับ ต้องมาเสียใจเลยอ่ะนะครับแล้วก็อ่ะอย่างตอนเนี้ยน้อง จบการศึกษาออกจากวงไปแล้ว แล้วก็มีชีวิตส่วนตัวแล้วด้วยมีแฟนแล้วด้วยอ่ะจริงๆคือ น้องถอยไปเป็นผู้หญิงคนนึงไปเป็น KAIMOOK WARATTAYA ดีสมเลิศ เด็กสาวธรรมดาคนนึงไปใช้ชีวิตส่วนตัวของน้อง ก็ได้อ่ะแต่น้องก็ยัง ยังห่วงใยแฟนคลับอยู่ยังใส่ใจแฟนคลับอยู่น้องทราบดีว่า แฟนคลับยังอยากเจอน้องอ่ะน้องก็เลยเนี่ยเราก็เห็นว่าน้อง ทำ photobook ทำอะไรออกมาให้เป็นที่ระลึกให้เราได้เก็บกันใช่ไหมครับเท่านั้นไม่พอน้องก็ยัง จัดแฟนงานแฟนมีตเล็กๆขึ้นมาด้วยที่ โอ้โห คนไปอ่ะผมอิจฉามากๆนะคือผมก็อยากไปแต่ว่าผมติดภารกิจไปเที่ยวฮอกไกโดพอดีเลยไม่ได้ไปเสียดายมากแต่เท่าที่ดูจากคลิปจากอะไรอ่ะ ประทับใจมากอ่ะน้องน้องไม่ใช่แบบ จัดแบบแห้งๆอ่ะจัดแบบใส่เต็มอ่ะคือมีร้องเพลงเตรียมเพลงมาร้องทั้งหลายเพลงเลย แล้วก็ยังทำขนมให้แฟนคลับได้กินกันอีกเหมือนเดิมด้วยอ่ะคือ โอ้โห สุดจริงๆนะครับเห็นหัวใจของเด็กคนนี้แล้ว ยังไงก็จะรักยังไงก็จะ เอ็นดูยังไงก็จะสนับสนุนคุณไข่ต่อไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับผมแบบ ไม่มีทางทิ้งคุณไข่ไปแน่นอนนะครับแล้วก็ ก่อนจากกันคลิปนี้ก็ ในเมื่อคุณไข่ร้องเพลงนี้ให้แก่พวกเราแล้วผมก็จะร้องเพลงนี้กับ ให้คุณไข่เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร ก็ ขอให้คุณไข่มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็พี่ก็จะเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ